สวัสดีครับพี่น้อง FC นะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ทักทายนะครับ ทักทาย FC ด้วยนะครับ คือ มื้อนี้บรรยากาศก็จะค่อนข้างเย็นพี่น้อง แต่ว่ายังอุ่นขึ้นมาก็มื้อวานเด้นะครับมื้อวานนี่ 17 องศานะครับมื้อนี้ก็สิอยู่ประมาณ 19-20 องศานะครับ อุณหภูมิมันก็อุ่นขึ้นมานิดนึงนะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็สิมาเว้า ให้กับ FC ฟังนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตามสไตล์ช่องผมนั่นแหละนะครับ หนุ่มนอนนานี่ก็คือ คนเฮ็ดดินปลูกพี่น้องแล้วก็ สิเว้าให้ FC ฟังนะครับ คือเมื่อวานพี่น้อง เมื่อวานนะครับ ผมได้ไปส่งดินปลูกลูกค้าอยู่ที่ บ้านทวัดดินแดงนะครับ ซึ่งเป็น FC นี่แหละนะครับ ติดตามผมมากอะ น่าจะนานนะพี่น้องนะครับ เพิ่นไปอยู่เยอรมันนะครับ ก็ได้สั่งดินปลูกผมไปตันนึงนะครับ ก็ไปส่งนะครับ พี่แกก็จะปลูกพวกต้นไม้นะครับ ปลูกบักฮุ่งปลูกบักซีดานะครับไว้อยู่ไว้กินนะครับ ผมเห็นแล้วก็เกิดไอเดียเกิดความคิดนะครับ คือเป็นความคิดที่ดีพี่น้อง การสร้างแหล่งอาหารนะครับ มันจำเป็นต่อยุคสมัยต่อไปข้างหน้านะครับ คือเฮาอย่าไปมองว่าเฮามีงานเฮ็ดแล้ว มีอาชีพเฮ็ดแล้ว เฮาสิมั่นคงพี่น้อง มันบ่แม่นครับเฮาบ่ฮู้ว่างานเราที่ทำอยู่นะครับ มันจะทำไปถึงวันไหน สุขภาพร่างกายเราจะสู้ไหวไหมนะครับ แล้วงานนะครับซุมื้อนี้บริษัทต่างๆก็ปิดโตทยอยปิดโตลงไปหลายก็เนื่องจากการแข่งขันนะครับ ทุกวันนี้การแข่งขันนี่มันสูงพี่น้อง ถ้าไผแข่งขันบ่สู้เขานะครับก็ ส่วนมากก็สิปิดโตลงไปนะครับ เฮาอย่าไปมั่นใจ อย่าไปไว้ใจกับ งานต่างๆ อาชีพต่างๆครับ เราต้องสร้างแหล่งอาหารควบคู่กันไปนะครับ พี่แกก็เลี้ยงกุ้งฝอยนะครับ ปลูกบักฮุ่งบัก อันดินฟ้า ปลูกนั่นปลูกนี่ไว้อยู่ไว้กินนะครับ ที่เหลือก็น่าจะขายไปนะครับ ผมขอบคุณพี่น้องที่ FC นะครับได้สั่งดินปลูกผมไปนะครับ เดี๋ยวผมจะติดตามผลนะครับว่า เป็นจังไดนะครับสั่งดินปลูกไปแล้วงามบ่เจริญเติบโตได้ขายบ่นะครับ ผมก็ยังคิดอยู่คือกันในพี่น้อง ขนาดว่าผมเป็นคนเฮ็ดดินปลูกเนี่ย ผมมาคิดอยู่ว่า ผมอยากจะทำสวนผลไม้นะครับ ผลไม้ที่ผมว่าอาจจะไม่ใช่แบบทุเรียนบ่แม่นมังคุดบ่แม่นผลไม้ที่ เขานิยมกันนะครับ แต่ ผมอยากจะปลูกผลไม้ที่ เฮากินได้ อาจจะเป็นบักเขียบบ่มันปลูกง่ายอะบักน้อยนานี่เนาะปลูกบักซีดา ปลูกบักฮุ่ง นี่แหละปลูกแล้วเฮาก็ขายหน้าบ้าน คิดว่าในความคิดนี่อยากสร้างอาชีพให้ผู้เฒ่าพี่น้อง เนื่องจากว่าเห็นผู้เฒ่าหลายนะอย่างนี้ อยู่ในเฮือนนี่เฮือนเจ้าของเด้พี่น้องบ่ได้คิดว่า สิสร้างอาชีพไปในหมู่บ้านก่อนนี่คือสิสร้างอาชีพให้ผู้เฒ่าอยู่เฮือนคือหยังติ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่นี่ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่นะครับรู้สึกว่าเพิ่นสิแพ้แรงงัวแรงควายแล้วนะครับ เกี่ยวหญ้าให้บ่ไหวนะครับงัวควาย4-5 ตัวรุมคนคนสองคนพี่น้อง งัวควายมีแต่แข็งแกร่งไปหน้านะครับ ออกลูกมามันก็แข็งแกร่งเนาะ กินหญ้าก็เก่ง แต่ว่าคนที่พี่น้องเหลียวหันมาเบิ่งคนมีแต่เฒ่าลงเฒ่าลงนะครับ ผมก็คิดว่านะครับ อีกบ่เกิน2 ปีพี่น้อง เพิ่นต้องเกษียณจากอาชีพเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเฮ็ดข้าวเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ เพิ่นก็สิได้วางบักกะจกวางคาดแล้ว ฉะนั้นนะครับ ก็เลยคิดอยู่ว่าสิสร้างอาชีพ จั่งใดให้เพิ่นดีนะครับ เพื่อว่าหยังติเพิ่นสิบ่เหงา เพิ่นสิได้ออกกำลังกายนะครับ ผมคิดว่าการดูแลสวนนี่มันคงสิบ่ยุ่งยากนะครับ เนื่องจากว่าเราเป็นคนปลูกให้เพิ่น เพิ่นก็สิแค่ รดน้ำเพราะว่าคิดว่าอยากจะวางระบบน้ำนะครับ แล้ว การออกดอกออกผลตัวนี้มันผลไม้ให้เพิ่นเก็บขายเอาพี่น้องบัดนี้นะครับ คือแน่นอนพี่น้องว่าผมคงสิบ่มีปัญญา ให้เงินเพิ่นทุกเดือนนะครับ แต่ผมก็มีความคิดว่า ผมต้องหาอิหยังสักอย่างหนึ่งมาสร้างเงินแทนผมนะครับ ก็สิโดยการปลูกต้นไม้นี่ตั่วในความคิดของเราเดะนะครับ เพราะว่าสิให้ไปเลี้ยงสัตว์อย่างเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงหยังนี่ ก็คือสิรับความเสี่ยงบ่ไหวพี่น้อง เพราะว่าสิ่งมีชีวิตน่ะนะครับ ถ้ามันตายน่ะมันตายนำกันเบิดพี่น้องมันตุยนี่ไก่เป็ดนี่นะครับ มันเกิดโรคนี่นะครับ มันก็สิมีความเสี่ยงนะครับ การความเสี่ยงต่ำที่ดีที่สุดนี่ นะครับ ผมก็คิดว่า คงจะเป็นพวก ต้นไม้ผลไม้ต่างๆ ที่มันดูแลง่ายบักเขียบจั่งซี้ปลูกง่ายดูแลง่ายนะครับ เก็บขายโลละ10 บาท20 บาทนี่ทางบ้านเราก็สิบ่ได้ค่าฟืนค่าไฟแหน่บ่นะครับก็สิบ่ดีกว่าการงอมืองอเท้า รอเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแหน่บ่แม่นบ่นะครับ ดีกว่าเราสิไป นั่งรอแต่รัฐบาลนะครับ ผมคิดว่านะครับว่า การวางรากฐานจั่งซี้นะครับน่าสิมีความมั่นคงนะครับ อีกอย่างหนึ่ง ผมได้เฮ็ดให้เพิ่นไปแล้วนะครับ เมื่อผมเฒ่าแก่ชราเฮ็ดตรงนี้บ่ได้แล้วเฮ็ดดินปลูกบ่ได้แล้ว ผมก็ยังสืบสานตรงนั้นต่ออยู่ อันนี้ก็คิดว่าน่าสิได้นะครับหลายๆคน คิดว่าการให้พ่อให้แม่อยู่ซื่อๆนี่สำบายมันบ่แม่นเดะ การให้ผู้เฒ่าอยู่ซื่อๆบ่ได้เฮ็ดอิหยังเลยนี่นะครับ มันก็สิเฮ็ดให้ผู้เฒ่านี่พี่น้องเส้นจังเส้นยึดเดะครับ บ่มีชีวิตชีวานะครับ คือคล้ายๆว่าเพิ่นสิมองว่าเพิ่นบ่มีความหมายอะนะครับมันสิเกิดโรคซึมเศร้าเกิดเหงาเกิดหยังแต่ถ้าเพิ่นได้ขายนะครับ คนอื่นขี่รถผ่านไปผ่านมาอาจสิได้เว้ากันคุยกันนะครับ อาจสิได้แลกเปลี่ยนทัศนคติต่างๆให้กับ กันและกัน อาจสิเกิดสังคมอีกรูปแบบใหม่นะครับ แล้วก็เป็นลูกค้ากัน หยิบยื่นให้กัน เพิ่นบ่มีเงิน มื้อนี้เพิ่นบ่มีเงิน เพิ่นเอาของมาแลกเฮาจั่งซี้ เฮาก็ให้เพิ่นไป มันก็น่าสิมีความสุขนะครับ ของผู้เฒ่านะครับ แล้วก็ได้บ้าง 5 บาท 10 บาทนะครับ น่าจะเป็นการดีนะครับ ผมว่านะ ลองเบิ่งพี่น้อง FC สิมีคิดคือผมบ่ ก็ลองพิจารณาครับว่าถ้าเฮาเฮ็ดจั่งซี้ได้ ผมว่าก็สิเป็นประโยชน์ต่อผู้เฒ่านำนะครับ ให้ผู้เฒ่าได้มีงานมีการเฮ็ด ให้ผู้เฒ่าได้มีคุณค่าของสังคมนะครับ อันเว้าอยู่นี่บ่แม่นว่าบ่อยากใช้ บ่แม่นว่าอยากใช้แรงงานผู้เฒ่าเด้พี่น้อง แต่ลองคิดเบิ่งดีๆครับว่าผู้เฒ่าบ้านเฮานี่ ระหว่างผู้เฒ่าเฮ็ดเวียกกับผู้เฒ่านอนสำบายเปิดห้องแอร์นี่ ผู้ใดสิอายุยืนกว่ากัน ลองคิดเบิ่งครับ แล้วสุขภาพผู้ใดสิแข็งแรงกว่ากัน ระหว่างผู้เฒ่าเฮ็ดงานกับผู้เฒ่านอนเว็นนะครับ ฝากให้คิดพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณ FC หลายๆครับที่มาติดตามรับชมช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ